นี่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้น้องอูมาฮอดน้ำตกตาดเยืองเนาะซึ่งน้ำตกตาดเยืองนี้จะตั้งอยู่ที่เมืองปากซ่องแขวงจำปาสักเนาะซึ่งมีความสูงอ่าจากหน้าผาลง เราก็จะย่างมานี่ น้องอูไปเมื่อกี้นี่แม่ง จนว่าเปียกเลย กราบสวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้พบกับน้องอุ้ยแล้วพบกับช่องน้องอูล้องชานตอนนี้น้องอูกำลังสิออกจากตาดฟานเนาะแล้วเราจะไปตาดเยืองเนาะเราจะไปตาดเยืองแต่ว่าอ่าเอ้ยอูกับเอ้ยทิพย์ได้ซื้อชุดชนเผ่าอยู่คนละชุดเนาะเราจะไปใส่ชุดชนเผ่าแล้วเราจะไปเล่นตาดเยืองซึ่งตาดเยืองก็เป็นตาดหนึ่งที่มีชื่อเสียงในเมืองปากซ่องเนาะอ่าห่างจากตาดฟานประมาณหนึ่งกิโลเนาะเพื่อเราสิไปกับเอ้ยทิพย์เนาะเดี๋ยวตอนนี้เอ้ยทิพย์เพิ่งกำลังจ่ายเงินค่าของกินอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่ตาดเยืองเนาะว่าสิมีความสวยงามขนาดใดเดี๋ยวไปเจอกันเลย นี่คือทางเข้าตาดเยืองเนาะทุกคน
อ่านี่เนาะทุกคน อันนี้ก็ฮอดตาดเยื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าตาดเยื่องนี่น้องอูสิเป็นผู้ถ่าย เดี๋ยวถ้าทุกคนอยากเบิ่งก็ไปเบิ่งที่ช่องน้องอูเนาะส่วนไปชวนกาแฟแล้วชวนกาแฟ
กาแฟ
<laughs> แล้วทุกคนถึงจะได้เห็นอยู่ช่องนี้เนาะนี่ก็คือทางไปเด้อทุกคน
อันนี้เป็นดอกอย่างไรทิพย์
ฮะ
ดอก
นี่เหรอนี่คือมันดูแบบ
นี่เราทุกคนเนาะทางไปกันที่แบบ นี่ลึกทึกนักเนาะทุกคนแล้วเอารถจักรมานี่ต้องคอยขี่เลยทุกคนแบบ มันจะแบบว่าอันล้มง่ายนะแบบนี้นะน้อยทีเนาะ
อืม อย่านะเว้ย <laughs> เพราะเป็นรถเราเอง
อย่านะ ถ้ารถเฮานี่บ่ยานดอกนี่
อืม
ก็เพราะมันไม่ใช่รถเฮาไง
โอ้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 ว้ามันมักหินครบแล้วมันมักผลิกง่ายเด้นี่
เออ อืม มาถ้าบูมีอันเกียร์อันใดอีกนี่ไอจะเบรกลูกเดียวคอยเบรกคอยเล็งไปเนาะ
นี่คือทางลงเนาะ
โอเค
นี่เนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> เออ ไปทางบนมันมันมีหิน
บ่มีชุดอะไรนี่ โอ้ยางรถเอาบ่ดีอันนี้นะเนาะ
อืม
เอายางรถมันดีโอ้ มีสองทางให้เลือกนะท่านผู้ชม
<laughs> แล้วเราสิไปทางใดอีกแล้วน่าจะไปทางนี้เอ่ยตั้งสื่อใช่ไหม
อีกแล้ว เออหอม
เนาะ
เนี่ยส่งพระเจ้าบอกกรุณาแล่นช้าจ้า
กรุณาแล่นช้าๆ
อ่าไม่ได้ไวเลย
โอ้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  ช้ากว่านี้บ่ได้บ่
ซากว่านี้มีแต่ลมเลย
<laughs> โอ้ โอ้ เสียวนำทาง ยังบ่เสียวเท่านี้ได้ขี่สลิงก็ได้
เออ เราไปเจอกันที่ตาดเยืองเอาทุกคนเนาะนี่ก็คือบรรยากาศข้างทางที่จะไปกันเป็นภูเป็นป่าเนาะเพราะว่าเขาเข้ามาในภูนี่ นี่ฮอตตาดเยืองแล้วทุกคนเนาะ
ต้องจ่ายค่าผ่านประตูอันนี้
เออแม่น
เท่าไหร่คนลาวห้าพันคนต่างประเทศสิบพันห้าพันก็คือสามสิบบาทสิบพันก็คือ
ห้าพันกีบ
อ่าเท่าไหร่ก็หกสิบบาท
อืมรถได้ฝากไว้ใส่
อยู่ไหน
ที่ไหนอ่ะ
สิบห้าพัน คนห้าพันรถห้าพัน
เออโอเค
จับดู
พอปีห้าพันเนาะสามอันนี้สิบห้าพัน
แม่น
เพราะว่าคนคนละห้าพันค่าฝากรถห้าพัน
บ่มีใบห้าพันบ่เอ่ย
เยอะไอ้ที่
อ่ะเอา
มืดครึ้มขนาดนั้นตอนนี้ มันตั้งฟ้าบดอย่างนี้ตลอดแม่นบ่
บ่กำลังมื้อนี้
กำลังมื้อนี้แม่นบ่มื้อนี้สงสัยฝนตกนี่ไป
มันยามฝนอยู่บ่ยามนี้ บ่ยามหนาว ยามหนาวโอ้ เข้ามาถึงยามเลยตัวนี้ เออ
รถ
นี่เนาะทุกคน
ไปทางใดเนาะบัดนี้เนาะ
อยู่ในไปเรื่อยๆได้หล่นออกมาพุ่นอันนี้น่าจะเป็นบ่อนางลินซื่อๆแม่นอันนี้ก็สามแยกอีกทางใด
น่าจะทางนี้
ร้อยห้าสิบเมตร Waterfall
น่าจะทางนี้เนาะ
นี่เนาะทุกคน มันบรรยากาศก็สิแบบเป็นคือบ่มีคนอยู่อะนะ
ทาง เออเพราะ
คือห่างๆเนาะ
อืมส่วนหลายจะจะทางใด
แต่ก็มีรถอยู่ได้
เออ มีทัวร์มาอยู่แต่แต่ว่าถ้าเทียบใส่ตอนบ่มีโควิดนั่นก็คนก็หลาย
เออ
ลองถามคนแถวอ่ะตอนนั้นอยู่ตาดฟานกันเขาจะว่าเดี๋ยวตอนบ่มีโควิดนั้นคนหลายแท้หลายว่าตามอ่าส่วนหลายมีลูกค้าคนไทยมาหลาย
เออ เออ ไม่เอาเอาเอาไปใส่สีเหลืองนะ
โอ้ทุกคนเสียงเพลงดังขนาดเนาะ
สีเหลืองเอาไปใส่
ตอนนี้เราเข้ามาฮอดตาดแล้วเนาะทางทางหน้าตาดก็สิมีบ่อนเขาเจ้าขายอ่าขายเครื่องเนาะขายเครื่องอ่ะพวกที่ระลึกพวกชุดชนเผ่าเนาะ
โอ้งามเนาะอู
อืมนี่มีหลายชุดให้เลือกเนาะ
งามเนาะสีเหลืองใช่แล้วมันบ่เข้ากับสีผิวเอ้ย
<laughs> บ่บ่เข้ากับสีผิวอะทิเอามาถึกอยู่วันนี้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ในทางโอ้มัน คักเนาะน้ำเนาะเย็นตลอดปีเลยนี่ ตอนนี้เรา ฮะ
เริ่มจะเป็นกังวลน้ำเกิน
<laughs> โอ้เป็นอย่างอู้น้ำงามขนาดทุกคน นี่
เป็นนั่น
เดี๋ยวให้เบิ่ง
อืม ตาเรื่องพี่ออกมาไหม
นี่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้น้องอูกับไอทิปก็มาฮอดตาดเยืองอะเนาะตอนนี้เราเราไปซื้อชุดอีหยังชุดชุดชนเผ่าอ่ะ
ทุกคนเขา
เออ ชุดชนเผ่าแล้วเราเลยมาลองนุ่งเนาะเพื่อไปถ่ายรูปอยู่ลุ่ม <laughs> ไอทิปใส่สีแดงน้องอูใส่สีดำ
เป็นยังไง
เป็นยังไงเดี๋ยวไอทิปไปเบิ่ง โอ้คืออยู่คืออยู่
ไม่ใช่หรอ
เออคืออยู่เอ้ยที่เจ้าของเขาได้คืออยู่อ่ะ
อ่า
เนาะ
หักษาตัวเอง <laughs> อย่าเนาะยันเกิมมึน
อะไรคืออยู่บ่
เป็นจะไดทุกคนคือบอ
สุดเอาปานนี้เนาะ
เพิ่นเอาสีสีนี่เนาะส่วนที่เอาสีแดง
เอาสีดำ ดำกับแดงมา โอ้ งามเนาะอู้งาม
ป้าโอ้ตาดี
คือที่น้ำไหลตลอดปีเลยแม่นบ่
เอ้ยหัวหน้ามันมาทุกคน
เอามาที่ภู
แต่นั่นแหละสู้มาตั้งแต่อีก โอ้เราต้องไปทางนี้บ่
บอบอไปทางพุ่นไปเบิ่งตาอยู่พุ่น แล้วค่อยขึ้นมาทางนี้
หนาว
อืม อ้าวเจออายอีกละ
ทำไมวะ
นี่ ว่าไง <laughs> เป็นยังไงมวนบ่ขี่ขี่อัน
เป็นเป็นจะได้
บ่ขี่ขี่สลิงมวนบ่
แรกนะ
วันวันวัน
มันสุดยอด
เนี่ยเคยบอกแล้วจะบ่ได้ขี่วะ
เสียดาย
เสียดาย
เสียดายไปดำดำ
เนี่ย <laughs> เคยบอกแล้ว
สวัสดีครับ
โดย
ไป
เราไปถ่ายรูปตอนนี้เขาเปลี่ยนมานุ่งรองนุ่งชุดอันนี้เนาะแล้วเขาก็ที่ไปถ่ายรูปแบบงามวันนี้เขาก็แบบมื้อนี้ความหมายว่าเที่ยวอีหลี <laughs> มื้อนี้นะเป็นมื้อที่เที่ยวอีหลี ซึมซับกับธรรมชาติเนาะอันนี้บุโน
หนาวทุกคนหนาวตอนนี้
อันนี้เป็นต้นกาแฟไว้ทิพย์นี่
น่าจะเหมือน
น่าจะเป็นต้นกาแฟเนาะน้ำนี่เป็นตาดเยืองเป็นตาดเยืองนี่ น้ำมันน่าจะไหลตลอดปีมันอยู่กลางกลางอ่ะกลางภู อยู่ในกลางภูกลางเขาเลย นี่เนาะ โอ้
ปลาคนตก
ฝนตกบ่ ฝนตกยิบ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 เนาะ
เขาต้องได้ลงไปนี่บ่
ฮะ
น้ำตกตาดเยื่อง
เนียน เขาต้องลงไปนี่เพื่อไปถ่ายรูปมองที่เขาเจ้าถ่ายมาได้เป็นวิวงามๆโอ้ทางมันลงคือว่าอันนั้นแท้ มืดตึ๊บ
ว้าว โอ้สิไหวอยู่บ่นี่
ไว้ไว้ไว้มันเป็นอันนั้น นี่ทุกคนนี่คือทางลงไปเนาะ โอ้โห สาธุอ๋อเห็น
ฮะ
มีสารเพิ่นสาธุขอมาลอดมาลินเด้อ อันนี้มันคือทางลงไปนะทุกคนเนาะทางลงไปตาดเยืองเนาะ นี่ มันก็สิแบบว่า ไอทิพย์เบิ่งไง สาธุเด้อ นี่เนาะ อีกหน่อยหนึ่งฮอด อีกหน่อยหนึ่งฮอด
เข้ามาเดินกระโปรง
อึบ
อ๋อ
ป้าน้ำแห้งแท้
จักสันวะนี่
น้ำแห้งขนาดเนาะ อันนี้มีหน่อไม้อีหยังไอทิพย์ฮู้บ่
บ่แม่นแบบบ้านตัวไม่ไหลได้เนี่ย
บ่ บ่แม่นบ่แม่นหน่อไม้ไล่
แม่น
เออ ป้าทุกคนงามอีหลี วู้ ใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้วอีกหน่อยหนึ่งโอ้นะเสียงน้ำแห้งขนาดบ่ได้ยินเสียงเฮาแน่นอน คุณ ป้า
งาน เหรอ
โอ้ ไอทิพย์เดี๋ยวมา โอ้
นี่เนาะทุกคนฮอดแล้ว
นี่เนาะทุกคนนี่ก็คือตาดเยื่องเนาะ ว้าววู้ นี่เนาะ
โอ้ถ่ายรูปให้
โอ้ เอาไปเดี๋ยว นี่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้น้องอูมาฮอดน้ำตกตาดเยื่องเนาะซึ่งน้ำตกตาดเยื่องนี้จะตั้งอยู่ที่เมืองปากซ่องแขวงจำปาสักเนาะซึ่งมีความสูงอ่าจากหน้าผาลงมาฮอดนี้เนาะประมาณแปดสิบเมตรแล้วก็เวลาน้ำตกลงมาแล้วมันก็สิแตกแตกเป็นฟองกระจายฟุ้งแบบนี้เนาะทุกคนเนาะซึ่งอ่าน้ำตกตาดอ่าเยืองนี่ก็เป็นน้ำตกตาดแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงในเมืองปากซ่องแขวงจำปาสักเนาะแล้วก็มีความงามแล้วก็มีน้ำไหลตลอดปีแล้วก็โดย อ่าอยู่ทางอ้อมนะอยู่ทางอ้อมน้ำตกตาดจะที่มีแบบว่าเป็นกล้วยป่าเป็นต้นไม้ใหญ่อีหยังเนาะนี่ก็แบบมีนักท่องเที่ยวมาตลอดปีเลยนี่เนาะทุกคน แต่อันนี้น้องอูคิดว่ามันน่าจะเป็นกล้วยป่าที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะซึ่งดอนหน้าผาถ้าทุกคนสังเกตมันก็ที่มีแบบว่าเป็นอีหยังว่าเขาเอิ้นอีหยังแบบมันเป็นไข่หรือว่าเป็นต้นไม้ที่มันเกิดเกิดนำจากน้ำมันนะแบบนี้นะมันมีจากซันนี่มันมีไหลลงมาฮอดซันนั่นเนาะแล้วก็แล้วก็ตกลงมาฮอดลุ่มนี้แล้วก็ไหลผ่านไป นี่เนาะโอ้ อู้ลงมาฮอดลุ่มนี่แท้งามกว่าเก่าเนาะคุณ อู้ งามขนาดเลยเนาะ อันนี้แม่งขั้นใดขึ้นไปโอ้ยที่ฝนตก อ๋อน้ำอายมอกเอออายน้ำบ่แม่นฝนตกเนาะอู้ ตาดเนาะทุกคนเนาะและนี่ก็คือตาด แบบ มันอยู่มอๆกันแบบนี้เลย นะแต่อันนี้มันอยู่มอๆกันแบบนี้เลยกับน้องอูเนาะอันมันที่เป็นละอายออกมาเนาะละอายน้ำแบบเป็นฟองๆคิดว่าฝนตกที่แท้บ่แม่นเนาะ เมื่อยแล้ว <laughs> ปานฝนตกเลยเนาะ นี่เนาะทุกคนวู้ ทางข้างนี่ก็ที่เป็นผักเนาะเป็นผักกูดนี่โอ้ผักกูดหลายเลยทุกคนนี่เป็นผักกูดนี่เนาะเห็นบ่นี่ นี่เนาะทางนี้เนาะนี่ ว้าว งามขนาด ทางลุ่มก็จะเป็นก้อนหินแต่ว่าเราต้องค่อยๆลงด้วยเพราะว่ามันมืดนี่เนาะ อืม อ๋อ นี่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวน้องอูจะลงไปลุ่ม เนี่ย ซึ่งมันอยู่ไกลกับหน้าน้องอูขนาดตอนนี้ตาด้วย เนาะทุกคน อายฝนถึกเนาะอายน้ำถึกว่าเป็นอายฝนอายน้ำถึกตอนนี้อาจจะว่าบ่ได้ยินเนาะเพราะว่าเสียงมาแล้ว ทุกคนแม่เขาถ่ายรูปทุลักทุเลอีหลีตอนนี้เสื้อน้องอูเปียกหมดแล้วเนาะกับอันนี้เปียกหมดเลย แต่ว่าเพื่อพวกงามๆเนาะ <laughs> จำเป็นต้องได้ท้าทายเนาะ <laughs> คือแบบเรามีอ่าพามาแล้วเรามาเจอมือกล้องให้ถ่ายให้เนาะคือเพื่อนเองว่า <laughs> คนเจ้ามาจะใส่ก่อ
เขาอยู่เวียงเขามาถึงปากเซ
อ๋อจะเสียงปักเซแต่ว่าอยู่เวียงว่ะ
คนปากเซนี่แหละ
อ่ะอยู่แถวใดอยู่เวียง อ๋อ เฮียนอยู่เวียงว่ะ เฮียนอยู่ใส่
จบแล้ว
อ๋อ เขาก็จบแล้ว เออเขาก็เขาเฮียนอยู่เสร็จ
อ๋อ
โอ้
เรียกกันเรา
อ๋อใกล้ๆกัน
Oh my god
My God อู้ เปียกหมด
ไปบ่ได้เอ้ยยัน
ฮะ
ยันล้ม
เออเจ้าผู้ไปเจ้ายานลมมาดิเอาส่วนเจ้าผู้ไปเดี๋ยวถ่ายรูปพี่เอาก็ได้ไอทิศนะไปถ่ายให้ขึ้นไปถ่ายถึงให้
ยาวอ่ะ
เปียกหมดเลย
เป็นจังไดอยู่พุ่น
ครับ
รถลงแต่ที่ได้น่าจะลงบ่ได้เนาะ
เราก็จะย่างมานี่ น้องอูไปเมื่อกี้นี่แม่งจนว่าเปียกเลย
ไอ้ไอ้ว่าที่แบกก็คืนเลย
โอ้ เราทุกคนเนาะ ไอพี่ถ่ายรูปนี่งาม นี่นี่เออ